คุยกันเรื่องรองเท้าสายแข่งขันกันมาเยอะนะครับ วันนี้มาคุยกันในรองเท้าวิ่งแบบสบายๆกันบ้างนะครับ TOPO FLI-LYTE 4 ครับ เคยเห็นโลโก้ตัวนี้กันใช่ไหมครับ เป็นโลโก้ของแบรนด์จากสหรัฐอเมริกานะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ TOPO Athletic นะฮะ วันนี้ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ผม review นะครับ ในรุ่น FLI-LYTE 4 ก็เป็นรองเท้าที่ไว้ใช้ในการวิ่งฝึกซ้อมแบบถนนนะครับ Road Race นะฮะ ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นรองเท้าที่ไว้ ฝึกซ้อมแบบ jog แบบ very easy เลยนะครับ แบบ recovery เงี้ยน่าจะดีมากๆเลยนะคู่เนี้ย เพราะว่า drop ต่ำมากนะครับ ความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนวิ่งเท้าเปล่าเลยนะครับ แล้วก็พื้นมันบาง คือปกติแล้วรองเท้า drop ต่ำๆ ที่ผมมีอยู่เนี่ย พื้นมันจะหนา อย่างตัวนี้มันจะบาง มันคล้ายๆกับแบบวิ่งเท้าเปล่าเลย นะ ก็เลยไม่พยายามวิ่งเร็วเกินไปนะครับ ไปทดลองแบรนด์ Topo นะครับ ผมเองก็เคยผ่านตาหลายครั้ง เวลาที่ไปเดินห้างนะครับ เวลาที่ไปเดินตามร้านอย่างซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าร้านอย่าง UB Runner นะครับที่อุบลก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับแบรนด์จากสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ TOPO Athletic นะฮะซึ่งเป็นรุ่น FLI-LYTE 4 รุ่นที่ 4 แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าที่เป็นอย่างไรนะครับ ผมก็เอาไปวิ่งนะ เมื่อเช้าก็คือทดลองใส่วิ่งนะฮะ แล้วก็สัมผัสถึง feeling อะไรบางอย่าง ที่มันไม่เหมือนกับรองเท้าคู่อื่นๆนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ drop ต่ำมากๆเลยที่ 3 มิลลิเมตรรองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้ากลุ่ม Road ใหม่ล่าสุดนะครับจากแบรนด์ TOPO Athletic เป็นรองเท้าอเนกประสงค์น้ำหนักเนี่ยเบามากๆเลย แล้วก็ตอบสนองได้ดี พอสมควรเลยนะครับ ตอนที่วิ่งไปก็กลิ้งไหลๆไปเรื่อยๆ มันจะบางๆ แล้วก็ firm ๆหน่อยนะฮะไหลไปในแบบ drop ต่ำๆ ตัวนี้ผมจริงๆเคยวิ่ง ในท่วงท่าแบบนี้ลักษณะแบบนี้มาแล้วในรองเท้าคู่ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยมีนะอย่างตัว Free Run ของ Nike นะครับเป็นต้นผมก็ใช้อยู่เรื่อยๆในการ Recovery แล้วก็การฝึกเท้านะฮะแล้วก็การฝึกวิ่งแบบช้าๆเพื่อที่จะจับ feeling ของการลงเท้าที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์นะฮะมนุษยชาติของเราเนี่ยนะครับเกิดมานะครับก็ไม่เคยมีรองเท้าหรอกในอดีตเนาะเราก็อยากจะกลับไปสู่ธรรมชาตินะครับกลับไปสู่การวิ่งในท่วงท่าที่เป็นปกติของมนุษย์นะซึ่งปกติของมนุษย์เนี่ยในอดีตเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องส้นเท้าเนี่ยแทบจะไม่ได้สัมผัสพื้นเลยนะฮะปกติแล้วนะครับแต่ว่ารองเท้ายุคใหม่ๆเนี่ยเราจะไปใส่ cushion นะครับใส่การป้องกันเนี่ยตรงเท้าแล้วก็ส้นเท้านี่ค่อนข้างเยอะ ทำให้เวลาเราวิ่งไปนะครับเราก็เลยลงเท้าได้ลงเท้าที่ส้นได้มันก็ไม่ได้ผิดหรอกสำหรับสมัยใหม่แต่ว่าท่านั้นๆเนี่ยมันอาจจะนำพาไปสู่การบาดเจ็บได้นะครับโดยเฉพาะหัวเข่าเพราะว่าตัวส้นเท้าเนี่ยเวลามันยันลงพื้นเนี่ยเต็มๆนะฮะตรงส้นเนี่ย มันจะสะท้านไปถึงหัวเข่านะครับส่วนการวิ่งแบบ barefoot นะครับก็คือการวิ่งเท้าเปล่าเนี่ยเราจะวิ่ง เหมือนย่องๆหน่อยใช่ไหมใช้กลางเท้าเนี่ย วิ่งไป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 กลิ้งไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็ดีถ้าเกิดว่าวิ่งเท้าเปล่าได้แต่โลกสมัยใหม่เนาะแล้วเราก็ไม่อยากบาดเจ็บจากการมีเศษตะปูหรือว่าเศษหินตามพื้นเนี่ยเราก็ต้องมีรองเท้านะครับ เราออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการปกป้องเท้าเพื่อให้เราเนี่ยไม่ลำบากนะฮะเราจะบอกว่าเราจะกลับไปเป็นมนุษย์ยุคเก่าที่ไม่ใช้รองเท้าแล้วก็วิ่งมันดีที่สุดเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าหมอ <laughs> ใช่ไหมครับไม่ได้ทุกคนที่จะสามารถวิ่งเท้าเปล่าแบบนั้นออกไปได้ทุกๆวันและอีกอย่างหนึ่งก็คือการวิ่งเท้าเปล่าในสมัยปัจจุบันในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องก้มมองดูทางตลอดซึ่งมันไม่ได้ทำให้เรามั่นใจใช่ไหมเราก็เลยจะเสียฟอร์มการวิ่งที่ถูกต้องสำหรับระยะไกลๆหรือว่าเร็วๆนะครับซึ่งเราจะต้องมองไปตรงๆอย่างนี้มันก็เป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้จึงเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อที่จะให้เราวิ่งได้อย่างเป็นธรรมชาติไปด้วยในขณะเดียวกันก็มั่นใจไปด้วยนะครับว่าเท้าพื้นเท้าเนี่ยเราจะไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็วิ่งออกไปด้วยความเร็วที่เหมาะสมอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ในช่วงแรกที่ผมใช้ฝึกซ้อมแต่ถ้าฝึกฝนจนเก่งผมเชื่อว่ารองเท้าแบบนี้ก็สามารถที่จะวิ่งเร็วได้ครับซึ่งรองเท้าเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะลดแรงกระแทกเนาะแล้วก็ต้องการความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติในการวิ่งออกกำลังกาย เหมาะสำหรับคนที่มองหารองเท้าแบบเก็บระยะทางนะไปเรื่อยๆนะครับหรือ tempo ก็ได้ tempo run เนี่ยก็คือวิ่งในโซน4มันก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นแบบ ในลู่สนามส้มอย่างเงี้ยผมว่ายิ่งเหมาะเลยเพราะว่าวิ่งไปวิ่งไปอาจจะเหนื่อยหน่อย save เท้าเนี่ยมันนุ่มไหลไปเรื่อยๆรูปแบบที่เป็น drop ต่ำๆนะก็เป็นการฝึกฟอร์มการวิ่งที่ดีเป็นการที่สามารถที่จะนำไปฝึก speed work ก็ได้นะครับ speed work จริงๆเนี่ยหลายๆคนก็ใช้รองเท้าแฟลตนะ ก็คือรัดแน่นๆ แล้วก็วิ่งออกไปเลย เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกไซส์ที่เหมาะสมหน่อยนะครับเราอาจจะไม่ต้องเผื่อเยอะ ผมว่านะในกรณีของ speed work ต่างๆ เพื่อที่จะให้มันกระชับเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ พอดีว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมัน เป็นไซส์ที่ผมเผื่อเอาไว้สำหรับวิ่งไกลๆนะเอาไว้สำหรับการวิ่งยาวนะเราก็จะเผื่อหน่อยสักเซนหนึ่งซึ่งผมใส่ปกติก็คือเท้าอยู่ที่ 28 เซน เท้าไซส์เท้าจริงๆของผมอยู่ที่ 28 เซนผมใส่ 29 นะครับเผื่อไป 1 เซนค่อนข้างที่จะหลวมสบายเลยแหละ แต่ส้นเท้าก็ยังกระชับอยู่ แต่ด้านหน้าเท้านี่คือขยับได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าตัวนี้ผมจึงอาจจะใส่ลง interval หรือว่า tempo เนี่ยอาจจะรู้สึกหลวมไปหน่อยนึงนะอาจจะต้องใส่ถุงเท้าที่หนาขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับ แต่ใช้ได้นะใช้ใน speed work ได้ ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะครับ เราก็มาพูดคุยกันในแบบสไตล์ของช่องเรา Run With Xa ก็คือมี 4 หัวข้อหลักๆนะครับที่จะมาพูดกันในวันนี้ แต่ว่าก็อยู่ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมนิดหน่อยเพราะว่าเป็น first run นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องของ durability หรือว่าความทนทานเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของ material นะครับสำหรับวันนี้ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์นะฮะดีไซน์เนี่ยตัว upper เป็น engineer mesh นะ engineer mesh อีกแล้วนะครับ ซึ่ง engineer mesh เนี่ยเราเห็นในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยใช้คำว่า engineer mesh engineer mesh engineer mesh แต่ว่าลักษณะของผ้าออกมาเนี่ยมันต่างกัน ซึ่งมันเป็น mesh แบบหนึ่งนะครับ เป็นผ้าตะข่ายหรือเป็นผ้าสานตะข่ายจากพลาสติกกับผสมกับใยผ้าอะไรบางอย่างแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของโครงสร้างซึ่ง มี รูปแบบเฉพาะของแต่ละแบรนด์ไปนะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็เลยเรียกว่า engineer mesh ทั้งหมดเลยนะครับในหลาย ๆ แบรนด์เนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะทำไมอันนั้นก็เรียก engineer mesh อันนี้ก็เรียก engineer mesh ทำไมไม่เหมือนกันเลย <laughs> เออ มันไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องลองจับดูทุกอันนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้นะจะช่วยให้เท้าเนี่ยเย็นสบายนะครับ มีความหนาที่ นิดนึงเลยนะ ผมว่ามันไม่ได้บางอ่ะ มันก็หนานุ่มนิดนึงเลย สำหรับเมืองร้อนอย่างเราก็อาจจะ หนานิดนึงก็จะร้อนนิดนึง พลาสติกนะครับที่ใช้ ในตัวผ้าตัวนี้เขาเป็นพลาสติกรีไซเคิลนะครับ 30%ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีมากๆในยุคใหม่ๆนะสำหรับบริษัทแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับรองเท้าหรือว่าทุกๆอย่างในโลกเนี่ยเขาก็คือพยายาม จะเป็น zero waste ให้ได้นะครับเริ่มมีการใช้การรีไซเคิลอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมัน รักโลกมากขึ้นนั่นแหละนะครับ ตรงส่วน midsole นะครับเป็น zip foam ซึ่งทำมาจากวัสดุ TPU ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนพื้นโฟมเนี่ยชั้นกลางนะครับรองรับแรงกระแทกเนี่ยได้ดีไหม ก็ดีนะ แต่มันบางๆอ่ะเออมันก็คือรับแรงกระแทกได้นะครับ รับแรงกระแทกได้ แต่ถามว่ามันจะสู้พวกที่มันหนาๆไหม อันนั้นมันก็ไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่านุ่มของแต่ละรุ่นนะครับ stack height ที่ต่างกัน เช่นคำว่านุ่มของ 4 เซนกับคำว่านุ่มของ 2 เซนเนี่ยมันก็คือต่างกันเนาะ stack height แค่2 3 2 3 เซนเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้หนามากอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โอเค มัน มันก็นุ่มนะแต่มันก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับมันอาจจะเทียบกับรองเท้าที่มันนุ่มมากๆนี่ไม่ได้สำหรับความรู้สึกของผมนะตัว upper เนี่ยเป็นอะไรที่ ใส่สบาย ใส่สบายแบบเหมือนรู้สึกว่าเหมือนวิ่งเท้าเปล่าจริงๆนะครับแล้วก็ตัวของเชือกการล็อกดาวน์ทั้งหมดด้านบนเนี่ยก็เร่งปรับได้เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเชือกแบบเส้นกลมๆแบบนี้ด้วยมัดก็ง่ายนะครับมัดทบเดียวก็ไม่หลุดลิ้นเนี่ยรองเท้านะก็เป็นลิ้นแบบหนานุ่มนะฮะหนานุ่ม หนานุ่มเลยนะ ใส่เข้าไปก็ มันเหมือนแบบ feeling แบบรองเท้าแบบใส่ วิ่งยาวๆได้สบายๆเลยแหละเน้นความสบายของเท้าเลยจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นคนเท้าล้มเท้าแบนเท้าอะไรก็ตามนะครับคือจะใส่ได้หมดเพราะว่าช่วงหน้าเท้าตรงนี้เนี่ยมันใหญ่มากกว้างมากนะ ออกแล้วหลวมๆด้วยเวลาวิ่งไป feeling ที่แบบ ทำไมช่วงหน้าเท้ามันถึงหลวมๆอ่ะใช่ครับก็คือทุกคนจะเป็นแบบนั้นแม้แต่คนหน้าเท้าใหญ่ก็ยังรู้สึกว่ามันหลวมๆนะเพียงแต่ว่าความหลวมๆเนี้ยมันจะไม่สบายไงถ้าเกิดว่าทั้งหมดทั้งเท้าเนี่ย มันอ่ะไม่ล็อกอะไรเลยมันก็จะรู้สึกเหมือนกับรองเท้าเนี่ยมันไม่เป็นส่วนหนึ่งของเราเขาก็เลยมีการพัฒนาตัวของ heel cup นะครับทั้งหมดตรงช่องตรงใส่รองเท้าตรงนี้ที่ส่วนตรงส้นเท้าเนี่ยจุดที่สามารถล็อกข้อเท้าแล้วก็กลางเท้าได้ดี คือกระชับนะใส่แล้วกระชับตรงนี้เลยล็อกไว้เลยแต่ด้านหน้าเนี่ยขยับได้ง่ายคือรู้สึกว่า ไม่เคยรู้สึกความรู้สึกนี้มาก่อนนะส้นกระชับแต่ด้านหน้าขยับได้มันก็เลยเป็น feeling ที่แบบ แปลกดีเหมือนกันการออกแบบตรงนี้ทำให้มันนุ่มสบายตรงนี้ก็เลยเป็นผลส่งไปสู่เรื่องของความสามารถของเขานะครับความสามารถของรองเท้าที่เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะฮะในบทต่อไปมาดูตรงกลางของโฟมซิปโฟมตรงนี้ก่อนนะครับซิปโฟมเนี่ยเป็น TPU นะฮะซึ่งก็ดีนะหนึบๆโอเค ผมว่าให้มาน้อยนะ ด้านหลังก็ไม่ได้เยอะมากปกติแต่ด้านหน้าเนี่ยช่วงโฟมตรงนี้บางมาก เตี้ยบางมากเลยนะฮะตรงนี้ด้านในเนี่ยให้ตัวได้ดีงอได้ดีนะครับไม่ได้มีคาร์บอนนะ <laughs> ไม่มีคาร์บอนนุ่มบิดตัวได้ดีนะครับ ก็คือสามารถที่จะวิ่ง เล่นกระเท้าได้หลากหลายท่าเลยซึ่งการตอบสนองพื้นเนี่ยก็ดีต่อการวิ่งนะครับเขาบอกว่ามันคืนตัวเนี่ยดีกว่านะแบบ EVA รุ่นเดิมๆของเขานะครับแล้วก็นุ่มสบายกว่าความกว้างก็ดีมั่นคงทำให้วิ่งได้อย่างสบายๆไปเรื่อยๆนะครับตัว outsole ก็เป็นแบบมันเป็น traction ที่แบบค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นร่องอะไรลึกๆค่อนข้างเยอะตัวยางเป็นยางสีดำๆตัวนี้ก็เป็นยางกันสึกนะฮะ ดูน่าจะทนดีเลยนะรวมๆพื้นถือว่าโอเคครับเป็นรองเท้าซ้อมก็จะต้องมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะไปในทางทนทานแต่ดีไซน์รวมๆเป็นรองเท้าที่ทรงธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้หวือหวาอะไรก็เป็นทรงรองเท้าทั่วๆไปใส่แล้วก็ ไม่ได้ดูแปลกอะไรก็ปกติเหมือนรองเท้าใส่เดินรองเท้าใส่เที่ยวรองเท้าใส่วิ่งได้ในคู่เดียวกันนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องถัดมาก็คือเรื่องของความสามารถนะครับผมเปิดกล่องรองเท้ามา นี่กล่องรองเท้า Topo นะครับเปิดกล่องขึ้นมาเขามีเขียนอยู่ที่ฝาเลยนะครับว่า The Topo Difference นะครับก็คือความแตกต่างของ Topo จากรองเท้ายี่ห้ออื่นๆนะครับหรือว่าของแบรนด์อื่นๆนั่นแหละนะก็คือเรื่องของ Roomy Toe Box นะครับตัวนี้เป็นรองเท้าที่ให้พื้นที่ในการ สวมใส่ตรงหน้าเท้าเนี่ย ใหญ่นะครับใหญ่ให้สบายเพื่อที่จะ Secure Midfoot แล้วก็ Heel นะครับก็คือเป็นการปกป้องนะครับเป็นการปกป้องนั่นแหละปกป้องรักษานะครับตัวกลางเท้าแล้วก็ส้นเท้าอย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คือล็อกส้นเท้าเนี่ยให้ กับกลางเท้าเนี่ยไม่ให้ขยับมากนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือ low heel to toe drop ซึ่งเหลือแค่3มิล3มิลของรองเท้านี้ก็คือ feeling ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับว่าเป็น barefoot เลย ก็คือเป็นรองเท้าแบบเหมือนวิ่งเท้าเปล่า นะฮะตัวเนี้ย วิ่งไปเนี่ยมันเหมือนวิ่งเท้าเปล่าแต่ว่าล็อกตรงส้น เพราะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกับการใส่เหมือนอย่าง รองเท้าแตะวิ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวผมจะมีreview เหมือนกันนะ ตัวรองเท้าแตะเนี่ยนะครับมันก็จะต่างกันเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะล็อกส้นให้เสร็จแล้วก็วิ่งไปเท้าหน้าเท้านี่ขยับได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่อยากจะฝึกวิ่งอยากจะวิ่งออกกำลังกายเพื่อรักษาร่างกายรักษาสุขภาพนะครับหรือว่าลดน้ำหนักหรือว่าเผาผลาญพลังงานเน้นวิ่งสบายๆใส่เดินใส่เที่ยวได้ใส่ไปตลาดต่อได้คู่เดียวซึ่งสบายมากๆนะครับในหลายๆแบรนด์ก็มีรองเท้าที่เป็นท้ายแบบนี้ลักษณะแบบนี้เยอะนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะในส่วนของความสามารถของเขาก็คือเรื่องของความอเนกประสงค์ความหลากหลายของการวิ่งวิ่งเร็วก็ได้วิ่งช้าก็ได้อยู่ที่ความสามารถของเท้าเรานะฮะเป็นหลักเลยนะไม่ใช่หมายความว่ารองเท้าตัวนี้สามารถที่จะวิ่งเร็วได้ไหมไม่ได้หรือเปล่าจริงๆมันได้นะครับเพราะว่าถ้าเท้าเราแข็งแรงจริงๆเราวิ่งเร็วกับรองเท้าคู่นี้ได้จริงนะ feel แบบ jog ไปเรื่อยๆเก็บระยะ ความเร็วประมาณนี้แหละ แช่เท้าก็ไม่ได้นานนะ ฝึกแล้วฝึก cadence ก็ดีมันเบาดี นะครับ แล้วก็ drop ต่ำนี่ได้ฝึกเท้าเยอะจริงๆมันเหนื่อยกว่าที่คิดนะ แต่น่าจะดี เวลาที่เราปรับไปใช้รองเท้าที่มันแบบ แรงกว่าแรงๆ <laughs> สำหรับผมนะ ย่องย่องอ่ะ jog jog ที่ pace ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ pace 6 pace 5 pace 6นะครับ บังคับเหมือนกันนะแต่ฝึกบังคับให้ เท้าเนี่ยลงในตำแหน่งที่คล้ายๆกับว่า เป็นธรรมชาติที่สุด นะครับก็คือ การวิ่งเท้าเปล่า เป็นแบบไหน คู่นี้ก็เป็นแบบนั้นนะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพนะครับของรองเท้า คือ performance แบบเนี้ย ในลักษณะอย่างเนี้ยผม น่าจะต้องแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับสำหรับนักวิ่งก็คือ กลุ่มนักวิ่งที่เป็นขาแรงเนาะหรือว่าเป็นคนที่แบบ ซ้อมเยอะมีรองเท้าเยอะนะครับกลุ่มนี้เนี่ยรองเท้าคู่นี้นะครับ Topo ตัวเนี้ยมันอาจจะหาไม่ได้ในยี่ห้ออื่นๆเลยนะอาจจะเทียบเคียงคล้ายๆกับตัว Nike ตัวที่เป็น Barefoot อะตัวนั้นอะกลุ่มนั้นนะครับจะใกล้เคียงที่สุดนะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับรองเท้าที่ เอาไว้ฝึกนิ้วเท้านะครับฝึกการลงเท้าที่ปลายเท้าโดยที่หลีกเลี่ยงส้นเท้าอย่างแบบ 100% เลยเพราะว่าลงส้นไม่ได้เลยนะครับโดนไม่ได้เลยก็จะมีการสะท้านขึ้นมาที่หัวเข่าทันที เพราะฉะนั้นเหมือนกับเขาบังคับให้เราเนี่ยต้องวิ่ง ลง ปลายกลางเท้าไปหาปลายเท้านะครับแล้วก็จังหวะ toe off เนี่ยดีมากๆเลยคือปกติแล้วจังหวะ toe off ของผมเนี่ยมันเหมือนนิ้วเท้าเนี่ยมันมัดรวมกันไว้ใช่ไหมเวลาผม toe off มันก็เลยเหมือนกับแบบ เป็นอีก feeling หนึ่งก็คือเป็น feeling ของการมัดรวมนิ้วเท้าเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ toe off แต่ตัวนี้คือเหมือนแบบ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงปลายเท้าเขาเยอะใช่ไหม มันก็เลยนิ้วเท้าเราขยับได้เยอะ มันก็เลยเหมือนเราได้สัมผัสการปรับแต่งการดีดจังหวะสุดท้ายที่ใช้นิ้วเท้า ออกไปได้มากกว่า รองเท้ารุ่นอื่นๆที่มันไปรัดตรงเท้าไว้ มันเหมือนเป็นการฝึก feeling ของเราประมาณหนึ่งเลยนะ ว่าเป็นการปรับแต่งเท้าเนี่ยได้เยอะนะครับ ว่าเราเนี่ยเอาไปใช้ในรองเท้า racing shoe จริงๆเนี่ยมันจะเป็น feeling ไหนที่ดีที่สุดสำหรับการดีดเท้าโดยที่ไม่ต้องแบบ บาดเจ็บหรือว่าไม่ต้องเปลืองพลังงานอะไรมากนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะสำหรับอีกด้านหนึ่งก็คือ คนที่ เป็นนักวิ่งที่ เพื่อสุขภาพนะครับ เป็นนักวิ่งสูงวัยนะครับแล้วก็เป็นนักวิ่งที่เน้นลดความอ้วนนะครับ รองเท้าพวกนี้เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ มัน หมายถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ FLI-LYTE 4เนี่ยเป็นรองเท้าที่เหมาะกับคนที่ฝึกวิ่งแรกๆมากนะครับถ้าเกิดว่าเริ่มต้นจากศูนย์หรือติดลบเนี่ยเป็นรองเท้าที่แบบว่า เหมือนให้เราได้ฝึกมาตั้งแต่ต้นไม่ต้องสนใจ pace นะครับไม่ต้องสนใจความเร็ว ไม่ต้องสนใจระยะทางอาจจะแค่ take time กับเขาให้เวลานะครับกับรองเท้าคู่นี้ว่า เราจะวิ่งสักวันนี้ครึ่งชั่วโมง วิ่ง1ชั่วโมง กับรองเท้าคู่นี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้กับเท้าของเราจริงๆกับเท้าของเรานะ คือรองเท้ามันเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้กับเท้าของเรา มากกว่าการที่เราจะไปสรรหา รองเท้าที่มัน support อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะให้เราไม่เจ็บนั่นเจ็บนี่คือเราก็ได้เรียนรู้กับเท้าเรากับขาเราขึ้นมาพร้อมๆกันกับตัวเราเองร่างกายเราเองน้ำหนักเราเยอะเราก็ค่อยๆลดไป เท้าเราก็ค่อยๆเก่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราไปใช้ทางลัด บางทีเราไปใช้รองเท้าที่มัน support มากเกินไปมีคาร์บอนบ้าง หนาบ้าง cushion เยอะบ้าง เราอะลดน้ำหนักได้เร็วจริง เราวิ่งได้เร็วขึ้นเร็วจริงนะครับ เราวิ่งได้ไกลขึ้นจริง แต่ว่ามันเป็นความเป็นจริงที่แบบมันอาจจะไม่ได้อยู่คงทนถาวร เพราะว่าร่างกายเราขาเราเนี่ยมันไม่ได้ ฝึกขึ้นมาพร้อมๆกัน มันก็เหมือนต้นไม้โต ต้นมันโต นะครับดอกสวยทุกอย่างแต่ว่า ฐานรากเนี่ยมันไม่ดีนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะ ไม่ได้ค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับ มันแบบมันเป็นกิ่งตอนอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่มีรากแก้วอะ ถ้าเป็นเมล็ดมันก็คือมันมีรากแก้วใช่ไหม เวลาลมพัดมาแรงๆก็คือเหมือนกับเวลาที่เราแบบอย่างเงี้ย ลมพัดมาแรงๆเงี้ยแล้วเราแบบ ไม่สามารถควบคุมต้นลำต้นอะไรทุกอย่างได้เลยแล้วก็ล้มพังทลายก็เหมือนการบาดเจ็บคือถ้าเกิดว่าเรา เริ่มต้นวิ่งฝึกวิ่งใหม่ๆแล้วเริ่มจากรองเท้าแบบเนี้ย นะฮะ drop ต่ำๆ zero drop หรือว่า drop แค่3มิล แล้วก็มีนิ้วเท้ามีห้องโดยสารของเท้าที่กว้างตรงช่วงปลายล็อกส้นเท้ากลางเท้าเนี่ยให้ปลอดภัยนะครับเพื่อไม่ให้แกว่งเวลาเราวิ่งไปฟอร์มการวิ่งเราเน้นกลางเท้าไปถึงปลายซึ่งดีกว่าการวิ่งที่มันกระแทกส้นเพราะว่าอาจจะเจ็บที่หัวเข่าเกิดว่าเราฝึกอย่างนี้ข้อเท้าเราก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นมานะครับเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันล็อกตรงส้นเท้าเอาไว้ทำให้ข้อเท้าเนี่ยมันไม่ต้องขยับมากการที่ฝึกธรรมชาติของเท้า ศึกษาธรรมชาติของเท้าพร้อมๆกัน กับการลดน้ำหนัก พร้อมๆกันกับการรักษาสุขภาพออกไปวิ่งสบายๆใส่เดินก็ไม่ตะขิดตะขวง ไม่ยากลำบากนะครับวิ่งวิ่งเดินเดินไปตามธรรมชาติเป็นทางเลือกที่ดีจาก TOPO Athletic รุ่น FLI-LYTE 4 นะครับ เรื่องความทนทานจริงๆมันก็พูดยังไม่ได้นะเพราะว่าผมเพิ่งเอาไว้ใช้วิ่งมาได้5โล10โลเท่านั้นเองนะครับวิ่งยอกจอกวิ่งจ็อกเล่นวิ่งไปวิ่งมาทดสอบนะครับเป็น first run ตัวนี้รองเท้าเป็นรองเท้าที่ก็เป็นวัสดุที่ได้มาตรฐานดีตามปกตินะครับแต่ว่าผ้าอะไรต่างๆมันจะแตกต่าง จากยี่ห้ออื่นๆนะครับตัวผ้าตัวนี้มันจะจับแล้วมันจะเหมือนเป็นผ้าคล้ายๆกับตัว Zoom Fly รุ่นแรกอะ ผ้า mesh ตัวนั้นนะครับ Flymesh ตัวนั้นส่วนส้นเท้าตรงนี้มันออกแนวเป็นกำมะหยี่สวยดีนะครับสกรีนโลโก้ Topo เข้าไปนะ งานนี้เนียบดีสวยมากๆเลยนะครับ โครงสร้างรองเท้าก็ดีการดีไซน์เส้นสายอะไรต่างๆก็ดูลงตัวดีโดยเฉพาะสีเนี้ยผมชอบเลยผมเป็นคนชอบสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรแบบเนี้ยนะใส่นี่อาจจะไปใส่เที่ยวใส่วิ่งเล่นจ็อกเล่นๆได้นะฮะสบายๆเลยตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นเองนะ ตัว Stack High จะอยู่ที่ 23 มิลนะครับด้านหลังตัวนี้แค่2เซนเนี่ยตรงเนี้ย2เซน23 มิลอ่ะด้านหน้า20 มิล <laughs> บางมากๆบางมากๆเลยนะครับไซส์ผู้ชายนะครับ9 US อยู่ที่ 235 กรัม ส่วนของผู้หญิงไซส์ 7 US เนี่ย 196 กรัมเท่านั้นนะครับ เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะเบามากๆนะ เป็นรองเท้าฝึกซ้อมที่เบาทำให้ผมนึกถึงการวิ่งแบบที่ ฝึกเท้าเพื่อที่จะให้เท้าของเราเนี่ยได้เข้าไปใกล้กับความเป็นธรรมชาติเดิมๆของมนุษย์ ได้ดีกว่ารองเท้าที่เขาออกแบบมาเพื่อที่จะรัดเท้าหรือว่าล็อกเท้ามากจนเกินไปนะครับ เอาไว้สำหรับใส่วิ่งสลับกันกับรองเท้าคู่อื่นๆนะครับในการฝึกซ้อมในแบรนด์อื่นๆด้วย หรือว่าแบรนด์ของ Topo เองก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับที่น่าสนใจ ได้สัมผัสกับพื้น อย่างเต็มที่ นะครับวิ่งไปตอนแรกก็ พยายามทำความเข้าใจก่อนนะว่าอย่าพยายามวิ่งเร็วเกินไปนะค่อยๆ jog ไปค่อยๆ jog ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะปรับ feeling ปรับความรู้สึก ไม่ใช่ได้มาแล้วใส่เร็วเลยไม่ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะเพราะว่าหลายๆคนที่ไม่เคยวิ่งรองเท้าที่บางขนาดนี้เนี่ยอาจจะสะท้านแล้วก็เป็นรองเท้าที่เอาไว้ recovery แหละ หลักๆนะของผมนะ ใช้วิ่งสบายๆ วิ่งเก็บระยะนะฮะวิ่งลู่ไฟฟ้าใช่ไหมแล้ววิ่งไปแบบ pace สบายๆ pace แบบโซน2โซน1โซน2เนี่ยวิ่งสลับเดินชมวิวชมนกชมไม้ไปตามพื้นที่ต่างๆ ก็น่าจะทนทานไม่น่าเสียดายนะครับ ไม่น่าที่จะพังง่ายนะเนี่ยเป็น เหตุผลที่ เจ้าของแบรนด์เขาอยากจะมนุษย์ทุกๆคนได้ใช้รองเท้าที่บาดเจ็บยาก แล้วก็เป็นการก้าวเดินก้าววิ่งอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับ TOPO Athletic ในวันนี้ครับ แล้วเราจะเป็นเจ้าของรองเท้า Topo ได้อย่างไรบ้างนะครับ ช่องทางจำหน่ายของ Topo นะครับ จะมีทั้งแพลตฟอร์มที่เป็น Lazada Shopee แล้วก็ JD Central นะครับ มีลิงก์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างใน description นะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่เลยนะฮะ อย่าง Super Sport ตามเซ็นทรัลนะครับ เดอะมอลล์แล้วก็ มีที่ปิงช็อป มีที่เล็บรันเนอร์ด้วย มีไตรหับไทยแลนด์ Runner Card Monster Run Thailand Caveman Store E Run รวมไปถึง UB Runner ก็จำหน่ายด้วยนะครับ ช่องทางออนไลน์เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ผมเองก็อยากจะลองไปใช้ จริงอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ให้ผ่านสัก100-200 โล แล้วเดี๋ยวจะมา review ให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งร่วมกับรองเท้ารุ่นอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในซีรีส์หรือว่าอยู่ในรูปแบบการวิ่งที่ใกล้เคียงกันนะครับสำหรับรองเท้า Easy Run รองเท้า Recovery Run ที่สามารถวิ่ง Tempo แล้วก็ Speed Work ได้ ผมว่าจริงๆก็สามารถที่จะใส่เดินเที่ยวใส่เล่นได้ รวมไปถึงถ้าสีเข้มๆสีดำหรือสีที่แบบโอเคใส่ไปทำงานได้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์ Topo เป็นรองเท้าที่สวมใส่ได้สบาย มากๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ review First Run ของรองเท้า TOPO FLI-LYTE 4 นะครับจากแบรนด์ TOPO Athletic ในวันนี้นะครับผมมีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Run With Xa ด้วยนะครับ ช่วงนี้มี review มาเรื่อยๆ ในหลายๆ แบรนด์นะช่วงปลายปีก็จะเยอะหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ